สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Isuzu พระนครสาขาบางแคนะคะ วันนี้แอดมินจะพามาชมรถนะคะ รุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส สีบรอนซ์เงินนะคะ แต่งครบ ครบที่ว่านี้มีอะไรบ้าง ครบที่ว่าจะมีล้อแม็กขอบ สิบแปด ตัวนี้เป็นลายเวลนะคะ มีสเกิร์ตรอบคัน อ่า ดูเลย ดูเลย หล่อมากค่ะ รุ่นนี้สเกิร์ตหล่อมาก จบครบเลย อ่า นะคะ ส่วนท้าย ท้ายก็มีสเกิร์ต อ่า หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้เลย ลูกค้าออกไปจบครบไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ ขับไปรับสาวอย่างเดียวเลย นี่นะคะ อ่า ชุดแต่งเขา หน้าก็หล่อ ท้ายก็หล่อค่ะ ส่วนภายในนะคะ ภายในรุ่นนี้เป็นรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส อ่า นี่ค่ะ ภายในเป็นแบบนี้ ถ้าลูกค้าที่ชอบ อ่า ในการแต่งเครื่องเสียงหรืออะไรสามารถนำไปทำเพิ่มเติมได้นะคะ อ่า Cab โฟร์ ตัวนี้นั่งสบาย พร้อมเงินดาวน์ในราคาประหยัดค่ะ ดาวน์แค่ สามหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมใช้งานรถหล่อๆแบบนี้เลย ออปชั่นจัดเต็มของแถมจัดครบค่ะ มาที่นี่เท่านั้นนะคะ Isuzu พระนครสาขาบางแค ลูกค้าท่านไหนสนใจตัวไหนรุ่นไหนเพิ่มเติม สอบถามทัก inbox ได้เลยค่ะ มีเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขายของเรา รอให้บริการอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อย่าลืมนะ ทัก inbox มาสอบถามกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ